ยังไม่ได้พี่ต้าได้ไหม อ่ะ
อ่ะ
เพิ่งผ่านมา
ครับ
ครบรอบ5 ปีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็แฟนคลับก็เยอะมากๆครับแล้วก็เยอะมากขึ้นแล้วเราก็ดีใจมากที่อยู่กันมานานถึง5ปีเพราะว่าเอาจริงๆ5ปีก็เป็นเวลาที่แบบ โหเกิดมาขวบหนึ่ง2ขวบ3ขวบ5ขวบก็เหมือนแบบอนุบาล2จะขึ้นอนุบาล3อะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ค่อยๆโตไปด้วยกันโตไปด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็เหมือนแบบว่า หาเพื่อนเก่งขึ้นอะไรเก่งขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็สบายใจที่มีแฟนคลับที่เป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าคอยสนับสนุนเรามาแบบว่าตลอดเลยตั้งแต่แบบว่า5ปีตั้งแต่เราเล่นแบบว่าซีรีส์คู่กันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราสองคนโชคดีที่มีแบบว่าด้อมที่แบบเบบีอะไรเงี้ยคอยสนับสนุนแล้วก็รักเราแล้วเดี๋ยวนี้กันเห็นได้ชัดว่ามากเมื่อก่อนจะมีแต่เด็กๆใช่ไหมครับที่แบบตามเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีแบบว่ามีหลายๆวัยมากขึ้นอะไรเงี้ยวันนี้เด็กแบบน้องๆที่แบบบีเจอเมื่อกี้ยังบอกแบบบีว่ายังเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยเออเด็กมาก
อืม อืม ครับ ทุกวันนี้
เด็กเท่านั้นเลยเหรอคะ
พ่อผมเป็นพ่อผมไม่ให้ออกจากบ้าน
เออ
จริง
เด็กมากแล้วเขาก็มาหาเราสองคนเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
อืมอย่างปีนี้มีเขามีอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์เราสองคนในเวลาครบรอบ5 ปีบ้างไหมคะ
ก็ด้วยการที่เรามาเจอกันเรายังคงเจอกันไม่ได้ครับเขาก็ส่งคลิปมาแล้วก็บอกใน Twitter ว่าเอ้ยแต่ละคนรู้สึกยังไงเราก็เข้าไปนั่งอ่านครับพอเรานั่งอ่านเอ้ยเราก็แบบได้กำลังใจที่ดีมาแล้วก็แรงสนับสนุนที่ดีเราก็เลยแบบ เราควรทำอะไรให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็เลยอัดคลิปไปแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กับเรามาแบบครบรอบ5ปีแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักทุกๆอย่างถ้ามันดีขึ้นเดี๋ยวเราจะตอบแทนอะไรให้ได้มากกว่านี้ครับ
อย่างหลาย ๆ คู่เขาก็ปรับเปลี่ยนเป็นจัด fan meet แบบออนไลน์อย่างคู่เรามี plan บ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวคุยกับกันก่อนละกันครับว่าเอ้ยจะเป็นยังไงดีแต่ว่าเราก็คิดว่าจะทำในลักษณะที่แบบให้ทุกคนได้แบบเข้าถึงเรา
อืมแต่คู่อื่นเขาแบบจัดแบบ new normal อย่างเงี้ยเรามีแบบแผนๆในหัวอยากทำแบบ new normal บ้างไหมฮะ
New Normal เหรอครับ New Normal มันเยอะแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ารอเจอเลยดีกว่าเรา
แบบ เออ อืม
แบบ New Normal แบบเสียตังค์อ่ะ
เออเออเออ
ไม่เอาไม่อยากเก็บตังค์อ่ะอยากแบบทำด้วยแบบใจแล้วก็อยากให้เขาได้รับอะไรเต็มๆไป
ช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าหลายคู่มันก็เกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
มันเหมือนกระแสคู่เรามัน drop ลงบ้างไหมหรือยังไง
อืม ที่จริงไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าเรื่องแบบว่ากระแสแบบ drop ลงอะไรเงี้ยเพราะกันกับต้องเอาความจริงว่ากันกับปะปีก็ตั้งแต่แรกเราก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โห
ไม่ได้ว้าวมาตั้งแต่แรก
ว้าวมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้
เออเออเออ
ค่อยๆเดินมา
ยแต่เราใช่แต่เราก็รู้สึกว่าเออก็ยังไม่มีใครที่แบบว่าไม่ก็มีแต่คนแบบคอยสนับสนุนเราอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอย่างเงี้ยกันว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยในตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็โอเคครับก็อยากไม่เคยคิดว่าแบบว่าเออแบบ
อืม อืม ใช่ ไม่ได้อยากเปรี้ยงป้างครับอยากแบบเดินไปเรื่อยๆอย่า
เออ
เออ
มาขัดขากูก็พอ
แล้วถ้ามีคนขัดนะ
ขอ กูก็กล้ากระโดดข้ามไปอะไรอย่างงี้
ก็โดน
อย่างเราสองคนเข้าใจไหมเวลาแบบมีคู่จิ้นแบบคู่ใหม่ๆเกิดขึ้นมาใน
ครับ อืม
โอ้ยสัจธรรมของโลก
วงการตลอดอย่างเงี้ย
เอา
ครับ
เออ
งี้ตลอด5ปีกันว่ามีทุกปีมีทุกปีดีกว่า
อืม
ทุกเดือนเลยเดี๋ยวนี้
เออ
มากันเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
อืมกับ
เราแอบหวั่นใจบ้างไหมคะว่าแบบรุ่นน้องอาจจะแบบกระแส ดังกว่าปิ้งกว่า
ไม่หวั่นเลยครับ สนับสนุนด้วยถ้าเขาจะดังกว่าจะดีกว่าโห happy ดีมากเลยแต่เราก็ต้องรักษามาตรฐานตัวเองที่อย่าทำให้ตัวเองแบบ แย่ลงหรือว่าคิดว่าตัวเองดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม ใช่กันว่าแต่ละคู่กันว่าที่แบบว่าเข้ามาในแบบว่าในวงการนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเขาก็คงมีเสน่ห์แบบแตกต่างกันไปอย่างเช่นคู่เราแฟนๆก็สามารถเลือกที่จะเสพเลือกที่จะชอบกันได้อะไรเงี้ยกันว่าก็ต้องแล้วแต่เขาอะไรเงี้ย
อืม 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 เราก็ไม่ได้บังคับแบบเฮ้ยชอบกูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ชอบกูนะ
<laughs>
เราก็ไม่กล้าทำไม่กล้าทำ
อย่า ทิ้งไปนะ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีการน้อยอกน้อยใจเนาะหรือยังไง
เออ ไม่น้อยอกน้อยใจครับเราอายุเยอะแล้วครับเราต้องเข้าใจ
อืม
แต่มี
โลก
เราเยอะ
แซวบ้างถ้าบางคนที่เราจำหน้าได้อะ
เออเออเออ
ว่าแบบเอ้ยไปนั่นมานะอย่างเงี้ยมี
อ่าเออ
แอบน้องไอดอล
เล่น
แอบแซวแอบ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆแอบแซวอะไรเงี้ย
แซวแอบแซว
อืมแล้วเรามีแซวแบบคู่จิ้นเพื่อนๆเราบ้างบ้างเพื่อนๆน้องๆเราแบบเฮ้ยตอนนี้แบบปิ้งป้างนะอย่างเงี้ย
เมเตนิวอะไรอย่างเงี้ยคริสสิงโตไบร์ทวินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มา
เออ
เอิร์ธกับ
มิก
มิกเออ
เอิร์ธมิกเนี่ยเดี๋ยวนี้มานะ แล้วก็แบบเฮ้ยบอกเออเฮ้ยดีใจด้วยที่แบบมาถึงตรงนี้แล้วก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
เออ อืม
คือเอิร์ธเนี่ยก็เล่นมานานมากแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแฟนคลับที่หนาแน่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยห้างแตกอะจ๊ะ
อืม เออ
เออเราก็แบบเฮ้ยเอิร์ธยินดีด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเราผ่าน moment นั้นมาแล้วมี
ก็มีบ้างก็มีบ้างก็มีบ้างครับ
เออ <laughs> แล้วถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าตัวออฟตัวการเองจะต้องมีผลงานเดี่ยวๆคู่เอยเดี่ยวๆแยกออกไปอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
มันจะทำให้แบบมีปัญหากันไหมนู่นนี่นั่น
โชคดีนะที่แฟนคลับเราเข้าใจเนาะ
กันว่า
อืม
ไม่มีครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้ปี2ปีที่ผ่านมา3ปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เล่นคู่กัน
อืม
อืมใช่
เลยนอกจากจะมีแบบโปรเจกต์ fan meet บ้างหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยที่จะกลับมาคู่กันแฟนๆก็เหมือนเดิมครับคอย
อืม
support อย่างเต็มที่การเล่นเรื่องอื่นก็ support ปะปีเล่นเรื่องอื่นก็ support อะไรเงี้ยครับก็น่าจะ
ใช่
อืม
ปกติเพราะว่ากันว่ามันไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนไป
ใช่ผมก็ถ้าสมมติว่ามีปัญหาผมก็จะด่าเลยว่า
<laughs>
มีปัญหาทำไมมันเป็นงานอย่าไปแบบไปคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ดีใจไหมที่แบบว่าเราไปมีผลงานแยกกันแล้วแต่แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นและเข้าใจเรา
ดีใจครับ
โชคดีครับแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบเออคุยแล้วเข้าใจแล้วก็เหมือนแบบเออเราเข้าใจแบบนี้เขาเข้าใจแบบนี้แล้วเราเข้าใจตรงกันอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด
อืม อืม อืมอย่างตอนนี้อีเวนต์ก็กลับมาแล้วเนาะเดี๋ยวออกอีเวนต์ทีนะ
อืม happy
เรื่อยๆ
เออ
เลย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
happy เล
<laughs> เออ
ย
ช่วงนี้จะออกถี่ขนาดไหนคะ
ก็
ถี่ที่สุดที่เป็นไปได้ครับ
ที่ว่างครับก็ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายซีรีส์ด้วยแต่วันว่างก็ถ้ามีงานก็มาได้นะครับ
ครับ อืม
เอออีเวนต์ติดต่อเข้ามาเยอะไหมเราสองคน
ต้องถามอยู่
เยอะไหมพี่ยุ้ย
พี่เอ้ยเอ
เรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ
แต่ยังได้อีก
ครับ ตอบแบบถ่อมตัว
ๆเรื่อยๆก็คือยังรับได้อยู่
เออ
ยังไม่แน่นนะครับ
เอองานพรีเซนเตอร์ล่ะ
ก็
ก็พอมีครับพอมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันครับตอนนี้ก็
เออ ก็เราพร้อมที่จะรับ
3-4ตัวแล้วแล้วก็ขอให้มาอีกละกันครับ
เออ
เรียกว่ากลับมาลุยเต็มที่หลังจากมันพักโควิดไปเนาะ
อืม
ครับ
ใช่ครับคืออยากลุยเต็มที่ตลอดเวลาแหละครับจริงๆแล้วแต่ว่าสถานการณ์มันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับเราก็อยากให้ทุกอย่างแบบ
อืม
ทุกคนอะไรเงี้ยรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ เพราะว่าถ้าเราหายแล้วดีเนี่ยเราดีขึ้นไปพร้อมกัน แต่ถ้าคุณพลาดครั้งเดียว คุณไม่ได้พลาดแค่คนเดียว คนรอบข้างคุณ6คนคูณ6 3 6 3 6คูณ6อีกมันไปเรื่อยๆอะครับ
เรียกว่าปีนี้ก็จะได้เห็นออฟกับกันตลอดทั้งปีทั้งอีเวนต์ซีรีส์แล้วก็งานต่าง
ครับผม
ครับ
ๆโอเคครับขอบคุณค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครั
ครับ
่ะ
บ